สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาดูดวง อ่ารายวันกันนะคะ ตามวันเกิดเนาะจะใกล้จะสิ้นปีใหม่แล้ว จากวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด จะมีอะไรดีๆไหมนี่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก่อนเพื่อนเลยนะคะสำหรับยายสับไพ่มาแล้ว ยายขออนุญาตกรีดไพ่เลย นะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ ใน สี่ห้าวันนี้จะสิ้นปีนี้นะคะ จากวันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่สามสิบจะเป็นอย่างไรบ้างสามสิบเอ็ดเนาะค่ะสามสิบเอ็ดจะเป็นอย่างไรบ้างคะท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตามปกติท่านที่เกิดวันอาทิตย์เนาะค่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เป็นคนรักศักดิ์ศรี ฆ่าได้แต่ยามไม่ได้ เสียหน้าไม่ยอมเสียชื่อเสียงนะคะ รักพวกพ้องชอบไปยุ่งกับคนอื่นนะคะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ จะเป็นคนเสียหน้าไม่ได้นะคะ <laughs> ไม่ยอมใครง่ายๆนะคะ ให้ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเด้อท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ มาดูซิวันอาทิตย์สี่ห้าวันนี้จะเป็นอย่างไรก่อนสิ้นปีใหม่ ให้ระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่งเด้อค่ะ ให้ระมัดระวังคำพูดนิดหนึ่งกลัวว่าจะมีการทะเลาะกลัวว่าจะมีการ อ่าปะทะกัน คนวันอาทิตย์นะคะ จากวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดให้ระมัดระวังคำพูดคำจานิดหนึ่งอารมณ์นิดหนึ่งค่ะนะคะ ดวงการเงินของท่านที่เกิดวันอาทิตย์ มีโอกาสเป็นคนร่ำรวยนะคะ เงินที่ท่านรอคอยอยู่ได้ แต่ช้านิดหนึ่งเออจะได้เฉลิมฉลองกับ ญาติพี่น้องนะคะ คนที่วันอาทิตย์ที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องอารมณ์นะคะ ต่อไปยายไปอย่างเร็วเลยนะคะ ต่อไป ท่านที่เกิดวันจันทร์ แป๊บหนึ่ง ท่านที่เกิดวันจันทร์จากวันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ มีอะไรเข้ามาไหมมีอะไรดีๆเข้ามาไหมยายไปแบบเร็วๆเลยนะจ๊ะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ โอ้ เป็นวันเกิดของยายนั่นนี่ท่านที่เกิดวันจันทร์ เป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่ายอยู่นิ่งกับที่ไม่ค่อยเป็น ชอบการเปลี่ยนแปลงรักพวกพ้องใช้เงินเก่ง เบื่อง่ายนะคะชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะ รักคนอื่นมากกว่าตัวเอง ตัดสินใจเอาความคิดคนอื่นเป็นหลักทำให้ไม่ค่อยมีความสุข วิธีแก้ไปทำบุญถวายน้ำนะคะ ทำให้ชีวิต อ่าดีขึ้นนี่คนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนจิตใจอ่อนไหว ชอบเปลี่ยนแปลงนะคะ อยู่กับที่ไม่ค่อยเป็นเบื่อง่าย คนที่เกิดวันจันทร์จากวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดนี้จะได้เฉลิมฉลองนะคะ ฉลองปีใหม่กับเพื่อนกับฝูงกับญาติพี่น้องไหม สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินความรักการงานทุกสิ่งทุกอย่างคนเกิดวันจันทร์ กำลังไปได้ดีนะคะสำหรับท่านที่หวังเรื่องเงินจะได้เงิน หวังเรื่องความรักความรักจะสุขสมหวังนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์มีเรื่องดีๆเข้ามาค่ะ สี่ห้าวันนี้เฉลิมฉลองปีใหม่นะคะ ต่อไปนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารยายไปเร็วเลยนะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ จากวันที่ยี่สิบเจ็ด ไปถึง วันที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคาร มาดูกันที่วันอังคารเป็นอย่างไร คนเกิดวันอังคารนะคะ คนเกิดวันอังคารเป็นคนกล้าได้กล้าเสียใจร้อนจุกจิก ชีวิตเสียสละให้คนอื่น กล้าแข็งไม่ยอมคนเวลาโกรธเห็นช้างเท่ามดนะคะคนวันอังคารเอาใจยากนะคะ บางครั้งบางทีมีโอกาสดีๆแต่พลาดเพราะความ ใจแข็งเพราะความกล้าได้กล้าเสีย บางครั้งบางทีเสียมิตรภาพไปเสียคนรักไปเพราะเป็นคนสายแข็งนะคะ วิธีทำบุญ <coughs> ให้ทำบุญเกี่ยวกับลมนะคะมันจะได้เย็นๆนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับลมอา ลมจะได้เย็นๆลงเอาท่านที่เกิดวันอังคารนะคะจากวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงปีใหม่นี้ดวงการเงินโอ้จะได้เงินก้อนเข้ามือบ่นี่ นะคะ บางท่านบางคนเงินอาจอาจจะรอคอยเงินอะไรสักอย่างคิดเรื่องการเงิน อาจจะมีการรอคอยเงินไหมหรือ ต้องรอคอยใครสักคนไหมนี่ทำอะไรเป็นลับๆล่อๆอยู่คนวันอังคาร จากวันที่ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ดนี่มีโอกาสมีเงินก้อนเข้ามือนะคะแต่รู้สึกว่าท่านจะใจแบบเหมือนมีเรื่องอะไรลับๆล่อๆอยู่นะคะนี่ นะคะคนวันอังคารช่วงนี้รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเงาเงาอยากปีกวิเวกอยากไปวัดไปวาอยากไปทำบุญนะคะ ช่วงนี้เหงานะคะคนวันอังคาร มีโอกาสเงินเข้ามือ เป็นอะไรทำอะไรไม่ค่อยสบายใจเลยนะคะอยากไปอยู่กับวัดกับวาหรือเปล่าเนี่ย นะคะคนวันอังคาร ใจเย็นๆต่อไป ท่านที่เกิดวันพุธอันนี้ยายไปเร็วๆนิดนึง ท่านที่เกิดวันพุธนะคะ ไม่ว่าพุธกลางวันหรือกลางคืน ยายเอามารวมกันเลยนะคะ ยายไม่แยกว่าเป็นพุธกลางวันหรือพุธกลางคืน ท่านที่ เกิดวันพุธส่วนมากเขาจะแยกเป็นพุธกลางวันพุธกลางคืน อันนี้รวมกันเลย เป็นคนพูดเก่ง เจรจาเก่ง วาจาดี โกหกคนยังเชื่อเลยนะ ถ้าเป็นคนวันพุธนี่ พูดอะไรคนเชื่อหมด การค้าการขายดี ข้อเสียของคนวันพุธเชื่อคนง่าย มักจะถูกหลอกถูกโกงง่ายนะคะ เรื่องเอกสารไม่ค่อยรอบคอบ เป็นคนฉลาดแต่ไม่เฉลียว มักจะตายน้ำตื้น คนใกล้ตัวค่ะ ขอความช่วยเหลือคนไม่ค่อยได้นะคะ วิธีแก้วิธีทำบุญ ให้ทำบุญเกี่ยวกับเส้น เส้นขนมจีน ก๋วยเตี๋ยวอะไรประมาณนี้นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธจากวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงวันที่สามสิบเอ็ดเป็นอย่างไร อืม รอคอยใครเนี่ย นะ อยู่ในช่วงการรอคอยอะไรไหม ความรัก ความรักยังไม่จริงจังเด้อ อยู่ในช่วงความรักอยู่ในสถานการณ์ที่เขาเรียกว่ารักเผื่อเลือกนะคะ บางครั้งบางทีคนวันพุธ คนเนี่ย คนวันพุธ คนวันพุธ มีเรื่องอะไรเข้ามาจุกจิกจุกจิกยุ้งยิงยุ้งยิงในใจไหมเนี่ย ช่วงนี้เป็นอะไรที่หงุดหงิดหงุดหงิดอยู่ไม่ค่อยสบายใจนะคะ เอาใจเย็นๆใจเย็นคนเกิดวันพุธนะคะ เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาพูดเยอะมากกว่าหนึ่งคน แต่ยังไม่จริงจังนะคะ คนเกิดวันพุธ เอาต่อไปคนวันพฤหัส ย้ายไปเร็วเลย เดี๋ยวไม่หมด คนเกิดวันพฤหัสนะคะ นะคะ ถ้าใครอยากติดตามยายมุกดาติดตามได้ที่ TikTok เด้อ หรือว่า ยายจะเริ่มทำ YouTube แล้วนะคะ การดูดวงดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อย่าไปอินอย่าไปฟินอะไรมากมาย อย่าเอาดวงที่เราดูตามหน้าไลฟ์ต่างๆ ไปตัดสินใจ <coughs> เรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเป็นวันครู ช่วงต้นๆของชีวิตวัยรุ่นหรืออะไรประมาณนี้จะเป็นคนเกเรเป็นชอบนักดื่มนักเที่ยว แต่พอครึ่งชีวิตไปแล้วจะเป็นครูบาอาจารย์ชอบสั่งชอบสอนธรรมะธรรมโมชอบสิ่งลี้ลับ หรืออาจจะเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับการดูดวงอะไรพวกนี้เป็นไปได้หมด ข้อเสียของคนวันพฤหัส คนจะหมั่นไส้เพราะว่า ชอบสั่งชอบสอน คนพฤหัสปวดโน่นปวดนี่ ปวดนั่นปวดนี่ปวดเอวปวดแข้งปวดขาไปหมดวิธีทำวิธีแก้ให้ทำหนังสือถวายวัดทำบุญอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับสีส้มนะคะ คนวันพฤหัสเนาะค่ะ เอามีอะไรเข้ามาไหมวันพฤหัสมีอะไรดีๆไหมช่วง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบนี้ สามสิบเอ็ดเนาะ คนวันพฤหัสชีวิตครอบครัวมีความสุขดีนะคะ คนวันพฤหัส <coughs> ถ้ามีสามีก็ชอบข่มสามี ถ้ามีภรรยาชอบข่มภรรยาอยากให้คนในครอบครัวอยู่ในโอวาทนะคะ บางครั้งบางทีคนวันพฤหัส สามสี่วันนี้ มีเรื่องอะไรที่เคยเสียใจมาก่อนกำลัง ทำใจเข้มแข็งอยู่นะคะ ความรักครอบครัว รักใคร่กันดีจะได้เฉลิมฉลองเจรจากันนะคะ มีการพบปะพูดคุยกันพี่น้องกลับมาหากันเนาะหลายๆท่านหลายๆคน ก็เป็นแบบนี้นะคะ เอาคนวันพฤหัสนะคะ มีการเจรจา มีการพบปะกันเรื่องความรักโอเคนะคะ เรื่องภายในครอบครัวนะคะ